ครับสวัสดีครับพบกับช่องพอเพียงยาละวุฒอีกครั้งครับวันนี้เราก็จะมาดูคอกกระต่ายนะครับผมกระต่ายล๊อบฮอนแลนด์นะครับล๊อบฮอนแลนด์นะครับผม ก็ดีบริเวณรอบๆคอกก็จะเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับมีต้นกล้วยต้นมะพร้าวนะครับหลากหลายต้นครับ ครับ ก็จะเป็นตูบน้อยนะครับผมเข้าไปชมคอกกระต่ายกันเลยครับผม ครับก็จะค่อนข้างที่จะ แน่นหนามิดชิดนะครับผมเพราะกันสุนัข ให้กับน้องๆครับสวัสดีเป็นไงเจ้าออมมี่กับปอมมี่นะครับผม รอบที่แล้วเราก็ มาดูลูกๆข้างในก็ จะมี ต้นหญ้านะครับผมแล้วก็เอาต้นหญ้ามาให้แล้วก็มีสระน้ำนะครับผม แล้วก็ มันสำปะหลังแล้วก็ฟางนะครับเพื่อให้มันอุ่นๆนะครับจะได้ไม่หนาวครับ ก็กินได้ด้วยครับผมก็มาดูลูกๆของเจ้าออมมี่กับปอมมี่นะครับสามตัว เป็นยังไง โอ้โตแล้วครับผม ตอนนี้ <laughs> ขออนุญาตขออนุญาตเอามาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเลย ครับผมแล้วก็เออนี่ครับผม ก็น้องเขาก็ยัง ยัง ครับผม ครับสามตัวครับผมสีขาวสองตัวสีดำหนึ่งตัวครับผมก็โตขึ้นมากแล้วครับผม ครับ อ่ะอยู่ข้างในนั่นแหละ ครับก็มีหัวอาหารนะครับข้างใน ครับ อันนี้เจ้า บอมมี่นะครับผม ตัวผู้นะครับอันนี้ออมมี่ตัวเมียนะครับผม ก็จะอยู่อย่างมีความสุขนะครับผมก็มีสระน้ำ มากินหญ้านะครับผม นี่ กินหญ้าอร่อย ครับ นี่ เป็นไง ทักทายท่านผู้ชมหน่อยสิ นะฮะก็ ลูกๆก็เติบโตแล้วครับผม ก็ ฝากช่องพอเพียงยาดวุฒิด้วยครับผมฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับผมสวัสดีครับ